สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ทุกคนที่เกิดมาเชื่อว่าไม่มีใครที่ต้องการอยากจะอยู่โดดเดี่ยวคนเดียวไปตลอดชีวิตแน่ ทุกคนล้วนต้องการความรักจากใครสักคนทั้งนั้น เพียงแต่ว่าความรักอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวังสักเท่าไหร่นัก บางคนก็หาคนรักได้ง่าย บางคนก็อยู่มาจนค่อนชีวิตยังไม่เคยมีความรักสักครั้งเดียว ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู ห้า สิ่งสำคัญสำหรับการเริ่มต้นความรักดีๆนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกันสำหรับใครที่กำลังเจอกับสถานการณ์เหล่านี้ ลองมาดูว่าจะมีวิธีใดบ้าง ที่จะช่วยให้คุณเจอกับความรักดีๆ อย่างที่ต้องการตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าเลือกคบใครเพราะเหงา บางคนต้องการอยากจะหาความรักเพียงแค่ไม่ต้องการที่จะอยู่คนเดียว ซึ่งการเริ่มต้นความรักด้วยความเหงานั้นมักจะทำให้คุณไม่ได้เจอกับความรักที่ดีๆ ดังนั้นหากต้องการความรักที่แท้จริง คุณควรจะเริ่มคบใครสักคนด้วยพื้นฐานของความรักเลย เพราะถ้าหากเป็นอย่างแรกคุณจะเบื่อง่าย สุดท้ายก็ต้องเลิกกันอีกแน่นอนครับ ข้อที่สอง พยายามเปิดใจ คนบางคนกลัวการมีความรักจึงไม่กล้าที่จะเปิดใจรับใครสักคน เพราะกลัวว่าจะอกหักบ้าง กลัวว่าเขาจะไม่ชอบเราบ้าง กังวลไปสารพัดอย่าง จึงทำให้ไม่กล้าที่จะรับใครเข้ามา แต่ถ้าไม่เปิดใจเลยก็เป็นไปได้ยากที่คุณจะมีความรักที่ดีๆครับ ข้อที่สาม เริ่มต้นด้วยความจริงใจ หากคุณได้เจอกับคนที่ต้องการอยากจะเป็นเนื้อคู่ สิ่งสำคัญในการเริ่มต้นความสัมพันธ์จะต้องเอาความจริงใจเข้าหากันเท่านั้นครับ อย่าเริ่มต้นด้วยการฝืนใจตัวเอง ไม่เช่นนั้นชีวิตคู่ของคุณต่อไปจะลำบากมากๆ เพราะจะต้องฝืนใจทนอยู่แบบนั้นไปตลอดครับ ข้อที่สี่ อย่าสูญเสียการเป็นตัวของตัวเอง การมีความรักที่ดีได้ คุณจะต้องสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ด้วย ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงตัวเองมาก จนไม่สามารถทำอะไรที่ตามใจตัวเองได้ ดังนั้นการเริ่มต้นกับใครสักคน คุณต้องทำตัวให้เป็นตัวของตัวเองซะก่อน เพราะหากเริ่มต้นด้วยการฝืนทำ เมื่อนั้นคุณจะรู้สึกว่าอึดอัดมาก และอาจจะจบด้วยการต้องแยกทางกันในที่สุดครับ ข้อที่ห้า เปลี่ยนบุคลิก บุคลิกเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้คนรอบข้างหันมาสนใจเป็นอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการยิ้มครับหากคุณเป็นคนยิ้มยากหรือมีหน้าตาที่เคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลาคงไม่มีใครที่จะกล้าเข้าหาอย่างแน่นอนควรจะฝึกยิ้มบ่อยๆเพราะรอยยิ้มจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่พบเห็นรู้สึกถึงความเป็นมิตรเป็นกันเองมากขึ้นนั่นเองครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ ห้า สิ่งสำคัญสำหรับการเริ่มต้นความรักดีๆจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเริ่มต้นความรักหากคุณเริ่มต้นได้ถูกต้องไม่รีบร้อนเกินไปคุณก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องความรักที่หลังครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับหากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์พร้อมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ